super god gene ตอนที่ 2696 ติดอยู่ใน Jail Demon Hall กรงเล็บของ Red Blood Demon ฉีกผ่านร่างกายของฮันเซนแต่ร่างกายของเขาระเบิดเหมือนกับลูกโป่งน้ำ วินาทีต่อมาน้ำที่แตกกระจายออกไปกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง มันก่อตัวเป็นร่างกายของฮันเซนแต่ก่อนที่ร่างน้ำของฮันเซนจะก่อตัวได้อย่างสมบูรณ์กรงเล็บของเจ้า Xenogenic ก็แทงเข้ามาใส่เขาอีกครั้งหนึ่งโซ่สสารสีแดงที่มาพร้อมกับการโจมตีปะทุราวกับภูเขาไฟฮันเซนรู้สึกแปลกใจเขาใช้ร่างกายแห่งราชัน Original Water เพื่อเอาตัวรอดจากการโจมตีครั้งแรก แต่ตอนนี้ร่างกายของเขายังคงก่อตัวไม่เสร็จ ถ้าเขาถูกโจมตีอีกครั้ง เซลล์ทั้งหมดที่เขาเปลี่ยนเป็นน้ำก็จะไม่เหลืออะไร แม้แต่ร่างกายแห่งราชัน Original Water ก็ไม่สามารถชุบชีวิตของเขาเป็นครั้งที่สองได้ ฮันเซนไม่ลังเลอีกต่อไปในจังหวะนั้นร่างกายของเขาก็เรืองแสงสีขาวบริสุทธิ์ออกมา ขณะที่เขาเข้าสู่โหมด เทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดโซ่สสารสีแดงที่ดูเหมือนกับภูเขาไฟนั้นพุ่งผ่านร่างกายของเขาไปอย่างไม่มีพิษภัย แต่ในจังหวะที่ฮันเซนเริ่มใช้ร่างเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด พลังประหลาดก็บังคับให้เขากลับสู่ร่างเดิมของตัวเองฮันเซนรู้สึกแย่ขึ้นมา เนื่องจากหวานเอ๋อยังคงอยู่ในหอคอยแห่งโชคชะตาทำให้เขาไม่สามารถใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดได้ดั่งใจ Red Blood Demon ไม่เหลือเวลาให้ฮันเซนได้คิดแม้แต่นิดเดียว ร่างกายของมันกลายเป็นเงาสีเลือดที่พุ่งผ่านเข้าไปหาเขาอีกครั้ง มันเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าที่สายตาของฮันเซนจะมองตามมันได้ทัน ถึงแม้จะมองตามไม่ทันฮันเซนก็ teleport หนีไปอยู่ดี เนื่องจากเขาไม่ได้พยายามจะหนีออกไปจาก Jail Demon Hall ระบบป้องกันของสิ่งก่อสร้างจึงไม่ได้ขัดขวางเขา แต่เมื่อฮันเซนปรากฏตัวอีกครั้งใบหน้าที่ประหลาดของ Red Blood Demon ก็ยิ้มอย่างชั่วร้ายออกมา และมันก็โผล่มาตรงหน้าของฮันเซนกรงเล็บสีแดงทั้ง5แฉกของมันกางออกไปข้างหน้าเพื่อฉีกหัวใจของฮันเซนดวงตาของฮันเซนแวบแสงสีแดงและสีเลือด ก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา หลังจากนั้นเขาก็หายวับเข้าไปในดวงตาของ Red Blood Demon ฮันเซนถูกไล่ต้อนจนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะใช้วิญญาณอสูร Blood Eye Eagle God การทำแบบนี้อาจจะทำให้เอ็กควิซิตและหลี่เคอเอ๋อรับรู้ถึงความลับของวิญญาณอสูร แต่ฮันเซนไม่มีทางเลือกอื่น ฮันเซนไม่สามารถปล่อยให้ Red Blood Demon ฆ่าเขาได้ ในดวงตาของ Red Blood Demon รอบๆตัวของฮันเซนเป็นสีแดงสนิท มันดูแตกต่างไปจากดวงอื่นๆที่ฮันเซนเคยเข้าไปก่อนหน้านี้ ฮันเซนรู้สึกโล่งใจอยู่ชั่วครู่ขณะที่จังหวะที่เขาคิดว่าหนีออกจากอันตรายได้แล้ว เขาก็เห็นแสงสีแดงรอบๆตัวเริ่มจะเดือด พลังพุ่งพล่านรอบๆตัวของเขาราวกับเปลวไฟสีแดงที่น่ากลัว พลังนั้นเปลี่ยนภายในดวงตาของเจ้าซีโน่เป็นทะเลเพลิง เมื่อฮันเซนสัมผัสได้ถึงพลังภายในเปลวเพลิงสีเลือด และเขาก็ไม่กล้าจะอยู่ในนั้นต่อ เขารีบ teleport ออกมาจากดวงตาของ Red Blood Demon เจ้าตัวนี้มันรับมือยากจริงๆ หลังจากนั้นหานเซินก็ teleport ออกมา เจ้าซีโนเจเนกพุ่งเข้ามาหาเขาพร้อมกับโซ่สสารสีแดง มันมาถึงตรงหน้าของหานเซินภายในชั่วพริบตา ดวงตาของหานเซินเปลี่ยนเป็นสีม่วง เขาเริ่มจะหมุนวง ดวงตาของเขาเริ่มจะหมุนเป็นวงกลม เขาคิดจะใช้วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วง เพื่อมองการเคลื่อนไหวของ Red Blood Demon ในตอนนี้หานเซินใช้วิญญาณอสูรที่มีอยู่ทั้งหมดโดยไม่ลังเลต่อไป เขาใช้อาณาเขตภูเขาของวิญญาณอสูร และเขายังใช้อาณาเขตของตงเสวียน เขาใช้ทั้งกายหยกและวิชาโลหิตชีพจร เขาใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อที่จะต่อต้านซีโนเจนิกตัวนั้น เขาผลักดันพลังทั้งหมดที่มีอยู่จนถึงขีดจำกัด นอกจากเสื้อคลุมวิญญาณอสูรราชานกยูงที่ไม่สามารถสวมใส่ร่วมกับเซตอพอลโลแล้ว หานเซินก็ใช้วิญญาณอสูรที่มีอยู่ทั้งหมด ถึงอย่างนั้นพลังและความเร็วของหานเซินก็ยังคงต่างชั้นกับ Red Blood Demon เขาแทบจะหลบการโจมตีครั้งต่อไปไม่พ้น ในตอนที่ Red Blood Demon โจมตีใส่เขาเป็นครั้งที่ 3 หานเซินก็หลบไม่ทันโซ่สสารสีแดงเฉี่ยซี่โครงด้านซ้ายของเขาไป ซี่โครงสามซี่ของเขาถูกหักในทันที และเนื้อของเขาก็เริ่มจะฉีกขาด ต้องต่อสู้เพื่อมีชีวิตรอดอีกครั้ง ในจังหวะนั้นจิตใจของหานเซินยังคงสงบนิ่ง การคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเขาในตอนนี้ เขาจำเป็นต้องสงบนิ่ง เขาใช้พลังทั้งหมดที่มีอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะต่อสู้กับเจ้าซีโนเจนิกตัวนี้ เขาต้องถ่วงเวลาเอาไว้ให้นานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อรอความช่วยเหลือ เจลเดมอนฮอลมีระบบป้องกันที่จะตัดขาดตัวเองจากโลกภายนอก ทางเวเรไฮจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นแน่ เราแค่จำเป็นต้องรอ จนกระทั่งคนของเวเรไฮมาถึง หานเซินพยายามจะปลอบตัวเอง แต่หานเซินลืมไปอย่างหนึ่ง Outer Sky นั้นกว้างใหญ่เกินไป และมันก็มีเวเรไฮอาศัยอยู่เพียงแค่ไม่มาก เจลเดมอนฮอลอยู่ห่างไกลจากที่ที่เวเรไฮส่วนใหญ่อาศัยอยู่ และโดยปกติ แล้วมันไม่มีเหตุผลที่พวกเขาจะต้องแวะมาที่นี่ ถึงแม้ทางเวเรไฮจะสังเกตได้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติ มันก็ใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงก่อนที่เขาจะมาถึงที่นี่ หานเซินไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่รอดได้นานถึงขนาดนั้นหรือเปล่า ในเวลาเดียวกันหลี่วีเจิ้นและหลี่เสี่ยวเฉิงกำลังโฟกัสความสนใจไปที่เจลเดมอนฮอล ในตอนที่พวกเขาเห็นว่าประตูของเจลเดมอนฮอลยับยั้งแสงของเรดบัตเดมอน พวกเขาก็รู้ตัวว่าแผนการของพวกเขาสำเร็จ เรดบัตเดมอนนั้นคลุ้มคลั่งและกระตุ้นระบบป้องกันของเจลเดมอนฮอล พวกเขากักขังหันเซินเอาไว้ภายในร่วมกับเรดบัตเดมอนที่บ้าคลั่ง มันใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก่อนที่คนที่รับผิดชอบเจลเดมอนฮอลจะมาถึงที่นี่ และภายในครึ่งชั่วโมงนั้นข้าไม่คิดว่ามันจะเหลือซากอะไรของหันเซินให้ช่วยเหลือ หลี่วิเจิ้นพูดพร้อมกับหัวเราะออกมา หลี่เฉียวเฉิงมองไปที่หลี่วิเจิ้นและถาม นี่มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม อย่าได้กังวลทุกอย่างจะไม่เป็นไร Geno Fluid สำหรับการรักษาที่หานเซินใช้เป็นประจำนั้นหมดไปแล้ว ด้วยเหตุนั้นทางคลังสมบัติจึงมีแค่ Geno Fluid สำหรับการรักษาระดับสูง มันไม่มีใครรู้ว่า Geno Fluid นั้นจะกระตุ้นพลังของ Red Blood Demon และถึงแม้พวกเขาจะรู้ว่ามันเป็นเพราะ Blood Marrow Geno Fluid ที่ไปกระตุ้นความคลุ้มคลั่งของ Red Blood Demon พวกเขาก็มาเอาผิดข้าไม่ได้ มันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุที่โชคร้าย นั่นเยี่ยมไปเลย หลีเฉียวเฉิงพูดกับตัวเองด้วยความโล่งใจเขายิ้มและพูดต่อ เอ็กควิซิตเพิ่งจะมอบ Geno Fluid แบบอื่นให้กับเขาอีกด้วย ดังนั้นนางจะไม่มาที่นี่เป็นเวลา2 วันเป็นอย่างน้อย ซึ่งเขาคงจะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงตอนนั้นเขาเป็นอัจฉริยะ น่าเสียดายที่เขาต้องตาย แต่มันเป็นความผิดของเขาเองที่มาเป็นศัตรูกับพวกเรา เอ็กควิซิตและหลี่เคอเอ๋อกำลังฝึกวิชาใต้นภาโดยพยายามใช้ประสบการณ์ของหานเซินทันใดนั้นโทรศัพท์ของพวกเธอทั้งคู่ก็ดังขึ้นพร้อมๆกัน เมื่อพวกเธอเห็นหมายเลขพวกเธอก็ต้องแปลกใจ ทำไมฝ่ายตรวจถึงติดต่อมาหาพวกเรา หลี่เคอเอ๋อถามด้วยความสับสน เธอรีบรับโทรศัพท์ หลังจากนั้นไม่นานใบหน้าของหลี่เคอเอ๋อและเอ็กควิซิตก็เปลี่ยนไป หลี่เคอเอ๋อร้องตะโกน อะไรนะ ระบบป้องกันของเจลเดมอนฮอลถูกกระตุ้นให้ทำงาน เนื่องจากระบบป้องกันของเจลเดมอนฮอลถูกทำงาน พวกเขาก็ไม่มีทางรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในได้ แม้แต่พลังของเวดี้ไฮเซนก็ถูกตัดขาดด้วย ด้วยเหตุนั้นถึงแม้ฝ่ายตรวจการจะไม่สามารถบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในได้ ในตอนที่พวกเขารู้ว่าใครที่เป็นคนรับหน้าที่สังหาร Red Blood Demon พวกเขาก็ติดต่อไปหาเอ็กควิซิตและหลี่เคอเอ๋อ พวกเขาถามผู้หญิงทั้งสองคนว่าเธอรู้ไหมว่าหานเซินอยู่ข้างในหรือเปล่า เพราะระบบป้องกันเพิ่งจะทำงานเมื่อ10 นาทีก่อนหน้านี้ มันจบสิ้นแล้ว หลี่เคอเอ๋อและเอ็กควิซิตรู้สึกหนาวขึ้นมา ในตอนนี้มีเพียงแค่หานเซินเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เขาไปล่าในเจลเดมอนฮอลดังนั้นเขาเป็นเพียงแค่คนเดียวที่อยู่ข้างในในตอนนี้ ถ้า Red Blood Demon ถูกกระตุ้นการทำงานของระบบป้องกัน หานเซินก็คงจะเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เป็นแบบนั้น หลังจากที่พวกเธอทั้งสองพูดกับฝ่ายตรวจการ พวกเธอก็ใช้ God Wonder เพื่อที่จะเดินทางไปยังเจลเดมอนฮอลพวกเธอยังหวังเล็กๆว่าหานเซินจะไม่ได้อยู่ข้างใน แต่ยิ่งพวกเธอเข้าไปใกล้เจลเดมอนฮอลมากขึ้นเท่าไหร่ พวกเธอก็รู้สึกหนาวขึ้นมาเท่านั้น นั่นเป็นเพราะพวกเธอสัมผัสได้ถึงหานเซิน เอ๊ะ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเธอสัมผัสถึงหานเซินไม่ได้ บางสิ่งขัดขวางความสามารถในการสัมผัสของพวกเธอ ซึ่งมันมีพลังไม่มากนักที่จะตัดการเชื่อมต่อของพวกเธอกับหานเซิน พลังระบบป้องกันที่ใช้เพื่อกักขังซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าขั้น True God ในเจลเดมอนฮอลนั้นเป็นสิ่งเดียวที่จะทำแบบนี้ได้ ด้วยเหตุนั้นมันมีโอกาสถึง 89% ที่หานเซินจะถูกขังอยู่ภายในเจลเดมอนฮอลและเขาอาจจะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว super god gene ตอนที่ 2697 สายเลือดย้อนกลับ ทุกวินาทีภายในเจลเดมอนฮอลเป็นอะไรที่เสี่ยงตาย จนถึงตอนนี้หานเซินอยู่ในเจลเดมอนฮอลเพียงแค่1นาทีเท่านั้น แต่ร่างกายของเขาก็ได้รับบาดเจ็บถึง 8 บาดแผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บาดแผลเหล่านั้นลึกจนเผยให้เห็นกระดูกมา เวรเอ้ยหานเซินรู้สึกแย่พลังของเขาเทียบชั้นกับเจ้า xenogenic ตัวนี้ไม่ได้ ต้องลองดูสิ่งนี้ หลังจากที่หานเซิน teleport หนีออกไปเขาก็นำบางสิ่งออกมา มันดูเป็นขวดที่แปลกประหลาดที่จับของขวดคือ หางของไซเรนสองคน มันเป็นขวดไซเรนศักดิ์สิทธิ์จากเผ่าไซเรนในดินแดนของ Extreme King หานเซินแตะด้านซ้ายของขวดไซเรนและก่อนที่เขาจะทำอะไรต่อไป Red Blood Demon ก็มาปรากฏตัวตรงหน้าเขา หานเซินไม่สามารถหลบพวกมันได้ เขาเรียกโล่เมดูซ่าเกตออกมาเพื่อป้องกันการโจมตีที่น่ากลัวของ Red Blood Demon เอาไว้ ถึงแม้หานเซินจะไม่สามารถใช้พลังของโล่เมดูซ่าเพื่อโจมตีได้ แต่มันก็ยังคงมีพลังป้องกันที่สุดยอด กรงเล็บของ Red Blood Demon มาปะทะกับโล่ และแรงกระแทกก็ส่งหานเซินกับโล่กระเด็นออกไป ปัง ร่างกายของหานเซินชนเข้ากับกำแพงห้องโถด้านหลัง เขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาจะแตกเป็นเสี่ยงๆ มันเกือบจะเจ็บปวดเกินกว่าที่เขาจะลุกกลับขึ้นมาได้ หานเซินอดทนต่อความเจ็บปวดและ teleport ไป ในจังหวะต่อมา Red Blood Demon ก็มาปรากฏตัวในตำแหน่งที่หานเซินเคยอยู่ก่อนหน้านี้ และใช้โซ่สสารสีแดงฟาดใส่กำแพง ขวดไซเรนที่ร่วงลงไปกับพื้นเรืองแสงอย่างประหลาด มันแสดงใบหน้าของไซเรนเวอร์จิน ไซเรนเวอร์จิน ข้ากำลังตกอยู่ในอันตราย ช่วยข้าจัดการเจ้าตัวนี้ หานเซินรีบตะโกนใส่ไซเรนเวอร์จิน ในตอนที่เธอปรากฏตัวในจังหวะที่หานเซินพูดแบบนั้นกรงเล็บของ Red Blood Demon ก็แทงเข้ามาหาเขาอีกครั้ง หานเซินกระพือปีกอพอลโลเพื่อหนีไปด้านซ้าย เขาหลีกเลี่ยงการโจมตีได้สำเร็จ แต่ร่างกายของ Red Blood Demon แวบอีกครั้งและกรงเล็บของมันก็มาปรากฏตัวตรงหน้าเขา หานเซินพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลบหลีก แต่โซ่สสารยังคงถูกไหล่ของเขา บาดแผลที่เกิดขึ้นนั้นลึกพอจะเผยให้เห็นกระดูกสีขาวซีดภายใน Red Blood Demon ไซเรนเวอร์จินพูดด้วยความตกใจเมื่อเธอเห็น Red Blood Demon เป็นเรื่องดีที่เจ้ารู้จักเจ้าตัวนี้ แต่เจ้านี่เป็นเพียงแค่ร่างโคลนเท่านั้น มันเป็นแค่ระดับเทพเจ้าขั้น primitive เจ้ารู้วิธีการรับมือกับมันไหมหานเซินรีบถามขณะที่ teleport หนีไปอีกครั้ง ไซเรนเวอร์จินยิ้มแห้งๆและพูด ถ้าร่างกายของข้ายังคงอยู่บางทีข้าอาจจะต่อสู้กับมันได้ แต่ในตอนนี้ข้าไม่มีร่างกาย ข้าคงจะช่วยเจ้าไม่ได้ ถึงแม้มันจะเป็นแค่ร่างโคลนแต่ร่างโคลนของ Red Blood Demon ก็มีประสบการณ์การต่อสู้จากร่างจริง มันไม่ได้เหมือนกับระดับเทพเจ้าขั้น primitive ธรรมดาธรรมดา ข้าได้แต่ขอให้เจ้าโชคดี หลังจากนั้นไซเรนเวอร์จินก็กลับเข้าไปในขวดไซเรนอีกครั้ง หานเซินไม่มีเวลามากด Red Blood Demon เข้ามาอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง เขาไม่มีที่ให้หลบ ดังนั้นเขาจึงใช้โล่เมดูซ่าเกตเพื่อป้องกันการโจมตีอีกหน ถึงแม้โล่จะป้องกันร่างกายของหานเซินจากกรงเล็บของ Red Blood Demon ได้ แต่มันไม่ได้ทำอะไรเพื่อบรรเทาแรงกระแทกของการโจมตี มันทำให้หานเซินรู้สึกราวกับว่าถูกทุบด้วยค้อนขนาดใหญ่ หานเซินไม่สามารถต่อกรกับเจ้าซีโนเจนิกตัวนี้ได้ และเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถหนีได้ถ้าเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันสุดขีด เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้ต่อไปร่างกายของเราอาจจะทนต่อไปไม่ไหว ถึงแม้จะมีโอกาสให้โต้กลับ แต่เราก็คงจะไม่มีกำลังเพียงพอ ดูเหมือนว่าเราต้องลองใช้มันดู หานเซินกัดฟันของตัวเองวิชาโลหิตชีพจรในร่างกายของเขาเริ่มจะไหลเวียนอย่างบ้าคลั่ง แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปวิชาโลหิตชีพจรนั้นไหลเวียนอย่างกับตาลปัตรวิชาจีโน่นี้ไม่ใช่วิชาจีโน่ วิชาจีโน่นี้ไม่ใช่วิชาโลหิตชีพจรอีกต่อไป แต่มันเป็นคัมภีร์นภาพันธ์ที่หานเซินตกขึ้นมาได้จากทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์มันเป็นวิชาจีโน่ที่แตกต่างไปจากวิชาโลหิตชีพจรโดยสิ้นเชิง หานเซินเข้าตาจนจริง ๆ เขาจึงจำเป็นต้องลองทุกอย่างที่มีก่อนที่มันจะสลาย ก่อนที่มันจะสายเกินไป ถ้าทฤษฎีของกุนซือไว้ถูกต้อง บางทีคัมภีร์นภาอำพันอาจจะเป็นบางสิ่ง สุดท้ายที่สามารถช่วยชีวิตของหานเซินได้ ถ้าใครคนอื่นพยายามจะฝึกคัมภีร์นภาอำพันมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แต่หานเซินแค่ต้องใช้วิชาโลหิตชีพจรอย่างกลับตาลปัตรเขาไม่จำเป็นต้องฝึกมัน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่หานเซินใช้คัมภีร์นภาอำพันเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาใช้มัน พลังของวิชาโลหิตชีพจรไหลเวียนอย่างกลับตาลปัตรผ่านร่างกายของหานเซินมันทำให้เขารู้สึกราวกับว่ามีสิ่งที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายไม่ใช่เลือด แต่เป็นกระแสไฟฟ้าแทน ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นเกือบจะทำให้หานเซินกรีดร้องออกมาดังๆ โดยปกติแล้ววิชาโลหิตชีพจรจะมีออร่าสีแดง แต่ในตอนที่มันถูกใช้อย่างกับตาลปัตรสีของมันก็เข้มขึ้นจนใกล้เคียงกับสีดำ มันเป็นเหมือนกับเลือดที่ถูกปล่อยทิ้งไว้จนแห้ง Red Blood Demon ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับความเปลี่ยนแปลงนี้ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยจิตสังหาร และมันก็ยังคงแกว่งกรงเล็บเข้าใส่หานเซินอีกครั้ง มันเป็นเรื่องยากที่หานเซินจะหลบร่างกายของเขากำลังตกอยู่ในความเจ็บปวดจนรู้สึกราวกับว่ากำลังถูกฉีกขาดเป็นชิ้นๆ มันไม่มีทาง ที่เขาจะหลบหลีกการโจมตีที่กำลังเข้ามาได้ หานเซินกัดฟันอดทนต่อความเจ็บปวด และยกโล่เมดูซ่าเพื่อมาป้องกันร่างกายของเขา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ชกหมัดไปใส่ Red Blood Demon Red Blood Demon เมินเฉยต่อหมัดของหานเซินขณะที่กรงเล็บของมันพุ่งเข้าไปปะทะกับผิวของโล่ หานเซินถือโล่ไว้แน่นแล้วเขาก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด วิชาโลหิตชีพจรกับตาลปัตรนั้นทำให้เขารู้สึกราวกับว่าร่างกายถูกฉีกออกจากกัน ความเจ็บปวดที่เขารู้สึกนั้นยากเกินกว่าที่จะบรรยายได้ ปัง แรงกระแทก ส่งร่างกายของหานเซินกระเด็นออกไป แต่หมัดของหานเซินก็ชกไปถูก Red Blood Demon เช่นเดียวกัน หานเซิน หานเซินกระเด็นไปชนเข้ากับกำแพงด้านหลัง อีกครั้งและเขาก็กระอักเลือดออกมา แต่เขาสังเกตเห็นได้ว่าความเสียหายที่เขารับนั้นไม่ได้หนักหนาเหมือนอย่างก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นหานเซินก็รู้สึกตัวว่าวิชาโลหิตชีพจรกลายเป็นระดับครึ่งเทพ ในที่สุดมันก็รวมทั้ง9ขั้นเป็นหนึ่งเดียวกันได้สำเร็จ หานเซินรีบหันหลังกลับไปมองเรดบัดเดมอน เขาอยากจะรู้ว่าพลังของคัมภีร์นภาอัมพันธ์ได้ผลหรือไม่ ผลลัพธ์ที่ออกมาน่าผิดหวัง เรดบัดเดมอนดูเหมือนจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร มันดูเหมือนกับพลัง มันดูเหมือนกับ <laughs> มันยังดูเหมือนเดิมทุกอย่าง พลังชีวิตของมันยังคงเป็นอะไรที่น่ากลัว ก่อนที่หานเซินจะสังเกตมันอย่างละเอียด เจ้าซีโนเจเนก็พุ่งเข้ามาหาเขาเพื่อโจมตีอีกครั้ง โอ้ไม่นะ นี่คือจุดจบของหานเซินผู้ยิ่งใหญ่ คัมภีร์นภาอัมพันธ์มันไม่ได้ผล หานเซินคิดอย่างเศร้าใจ ถ้าคัมภีร์นภาอัมพันธ์ไม่ได้ผล เขาก็จำเป็นต้องใช้โล่เมดูซ่าเกตอีกครั้ง แต่ร่างกายของเขาบาดเจ็บแล้ว การใช้โล่เมดูซ่าเกตคงจะดูดพลังของเขาจนเหือดแห้ง ครั้งนี้เขาอาจจะตายได้เลย และมันเป็นหนทางที่เสี่ยงเกินไปด้วยเหตุผลนั้นถึงแม้สถานการณ์จะคับขันแค่ไหน เขายังคงลังเลที่จะใช้พลังของโล่เมดูซ่าเกต แต่ในจังหวะที่เขาลังเลอยู่นั้นมีบางสิ่งที่ไม่น่าจะเชื่อเกิดขึ้น หานเซินรู้สึกตัวว่าพลังและความเร็วของเรดบัดเดมอนลดลงไป